สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองในไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยบอกจากภาษาอีสานเหตุบ้านการเมืองเรื่องที่น่าสนใจฝากตอนพี่น้องเข้าไปอีกเช่นเคย ห้าช่วงรายการด้วยกันหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไม้มงคลประจำจังหวัดเชียงใหม่ชื่อว่าอะไร สอง ข้อคิดเสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่า สาม ตระเวนข่าวชาวตชดข้อคิดข้อเขียน สะท้อนสังคม บอกกล่าวเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาเล่าสู่กันฟัง สี่ ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่ห้า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทำ พออยู่พอกินพอใช้พอเพียง พอทำบุญ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามที่ Facebook ของท่านพิมพ์คำว่าเสียงชายแดนแฟนเพจ และศูนย์ข่าวชาวตชด เรามาเจอกันที่นี่ทุกวันมีข่าวใหม่ให้ทุกวันเช่นเดียวกัน ไปถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะพาไปรู้จัก ไม้มงคลประจำจังหวัดเชียงใหม่ชื่อว่าอะไร ถ้าพูดถึงเชียงใหม่นี้ เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงทางภาคเหนือของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ พื้นที่ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบล้าน หนึ่งแสน เจ็ดพันห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีประชากร หนึ่งล้านเจ็ดแสน แปดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ จังหวัดเชียงใหม่มีเขตเมืองที่จัดเป็นเมืองใหญ่อันดับที่สองของประเทศไทย รองลงมาจากกรุงเทพมหานคร จังหวัดเชียงใหม่แบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบห้า อำเภอ โดยมีอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นศูนย์กลางของจังหวัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการจัดตั้งอำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นอำเภอลำดับที่ ยี่สิบห้า ของจังหวัด และเป็นลำดับที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ของประเทศไทย ซึ่งเป็นอำเภอล่าสุด จังหวัดเชียงใหม่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา มีมาแต่โบราณ มีคำเมืองเป็นภาษาท้องถิ่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งด้านประเพณีวัฒนธรรม และมีแหล่งท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเริ่มวางตัวเป็นนครสร้างสรรค์ และได้รับการประกาศเป็นเมืองสร้างสรรค์ของโลก ทางด้านหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันกำลังพิจารณา สมัครเป็นเมืองมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก เชียงใหม่ ยังถือเป็นศูนย์กลางด้านดาราศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเป็นที่ตั้งของหอดูดาวแห่งชาติ และอุทยานดาราศาสตร์แห่งชาติอีกด้วย ไม้มงคลประจำจังหวัดชื่อว่าต้นทองกวาว ทองหรือทองธรรมชาติ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางในวงถั่ว มีถิ่นกำเนิดในเอเชียใต้ จากประเทศปากีสถาน แถวอินเดียก็มีบังคลาเทศ เนปาล ศรีลังกา พม่าไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และทางตะวันตกของอินโดนีเซีย แถวบ้านเรานี่ก็มีต้นทองกวาว ภาคเหนือนะครับ ลักษณะของต้นไม้ก็จะสูง ห้าถึงสิบห้า เมตร ถึงฤดูก็จะผลัดใบ ใบร่วงใบหล่นนี่แหละ เรือนยอดใบพุ่มกลมทึบ ลำต้นแตกกิ่งต่ำ คดงอ เปลือกนอกสีเทาถึงสีเทาคล้ำ ค่อนข้างเรียบหรือแตกเป็นร่องตื้นๆ เปลือกในสีแดงสลับเปลือกทิ้งไว้ก็จะมีน้ำยางใสๆ ถ้าเราไปสับเปลือกทิ้งไว้นะครับ มีน้ำยางใสๆไหลออกมา ใบนะครับ ประกอบไปด้วยใบแบบขนนก ใบย่อยจะมีสามใบ เรียงตรงข้าม ดอกก็ออกเป็นช่อแบบไม่แตกแขนง ต้นทองกวาว ต้นไม้มงคลประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับผม มาถึงช่วงที่สองจากทางรายการนะครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง ข้อคิดสะกิดใจ หลักแห่งความสุข หนึ่งก็คือการทำงานด้วยจิตที่ว่าง คือการรับผิดชอบหน้าที่เต็มกำลัง กำหนดจิตมุ่งตรงไปในสิ่งที่ทำ โดยเข้าใจว่า อุปสรรคเรื่องงาน คนเป็นส่วนหนึ่งของงาน มีการพัฒนา มีการปรับปรุงอยู่เสมอ ให้รักในงาน กำหนดการงานเป็นเครื่องมือที่ขัดเกลา ฝึกตนผ่านการทำงานนั่นเอง โดยมีวัตถุเงินทองชื่อเสียงเป็นเพียงทางผ่าน แต่ไม่ใช่เป้าหมายปลายทาง นั่นคือการกำหนดจิตในการทำงาน ในในแต่ละวันที่เราไปทำงานนะครับ อย่าให้มันหนัก อย่าให้จิตหนัก ไปว่างๆนะครับ งานจะออกมาดี การทำงานอย่างเก่าทุกวัน เราไปทำไร่ไถนา เราไปขายก๋วยเตี๋ยว เราเป็นคนขับรถ รับจ้าง มันก็งานเก่านั่นแหละครับ แต่เราได้สิ่งใหม่ทุกวัน ถ้าเรามีจิตใจที่ว่างแล้ว เราก็ใช้งานนี่แหละครับ เป็นเครื่องขัดเกลา ฝึกตนผ่านการทำงาน งานมันก็มียากมีง่าย พบปะผู้คนอย่างมากมาย นั่นแหละครับ เป็นการขัดเกลา เชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับ การทำงานด้วยจิตว่าง คือการรับผิดชอบหน้าที่เต็มกำลัง กำหนดจิตมุ่งตรงไปในสิ่งที่เราทำ มีดจะได้ไม่บาดมือนะครับ เรื่องของวาจาให้ศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน วาจาให้ศักดิ์สิทธิ์ก็หมายความว่าการรักษาคำพูด ก็อย่าไปโกหก พูดจาอย่าไปให้ร้ายใคร เวลาจะพูดก็พูดในสิ่งที่เรารู้ มีเหตุผล พูดในบนพื้นฐานของความเมตตา ไม่ใช่ว่าพูดบนพื้นฐานความเกลียด ความโกรธนะครับ อันนั้นก็คำพูดก็จะออกมาไม่ดี มันจะกลายเป็นด่าไป ที่สำคัญก็คือถ้าอยากจะให้วาจาของเรามันศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องคิดก่อนพูด ไม่พูดทุกอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ก็จำไว้เลยนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับจะเสกวาจาให้เราเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่รักษาคำพูด แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว การรักษาความสัมพันธ์รอบตัวให้ดี คนรอบข้างรอบตัวของเรานี่แหละ เพราะหนึ่งวันเราก็ไปพบใครมามากมายหลายคน ความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับความสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ กับคนใหม่ กับงานใหม่ เราต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ให้ดี ก็คือรู้รักน้ำใจ รู้รักษาน้ำใจของครอบครัว อันดับแรกนะครับ ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาก็ทะเลาะกันแล้ว สองก็คือรักษาน้ำใจคนรอบข้าง แม้ว่าเขาจะทำให้เราทุกข์ บางครั้งการแสดงออกของเขามันขัดใจเรา แต่เราก็มีเหตุผล แสดงออกด้วยความเมตตา คนใกล้ตัวก็คือบุคคลร่วมบุพกรรม ปฏิเสธการกระทบกระทั่งได้ยาก ไหนๆก็มาอยู่ร่วมชายคาด้วยกันแล้วนะครับรับทุกข์รับสุขด้วยกันแล้วคือคนใกล้ตัวแล้ว รักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดี ปฏิเสธการกระทบกระทั่ง แม้นเราฝึกตนให้แสดงออก ในสิ่งที่ดี ที่มีต่อกันอย่างใกล้ชิดแล้วนี่ จิตใจย่อมพัฒนาได้เร็ว นะครับ เป็นการฝึกนะ ฝึกตนให้แสดงออกสิ่งดีๆ สิ่งดีๆต่อกันทุกวันเนี่ยนั่นแหละครับคือการพัฒนา และก็พัฒนาแบบนี้มันจะไปได้เร็ว ส่งผลเป็นความสงบนิ่งส่งผลเป็นความที่เป็นคนที่เข้มแข็ง ให้เป็นฐานของความสุขความสำคัญในชีวิตได้ นั่นก็คือการรักษาความสัมพันธ์ ของคนรอบข้างรอบตัวของเราให้ดีเริ่มต้นจากครอบครัวเริ่มต้นจากคนรอบข้าง แสดงออกด้วยความเมตตา เชื่อเถอะครับว่าความสุขจะมาถึงคุณคุณอย่างแน่นอน ลองปฏิบัติลองทำดูนะครับ มาถึงช่วงที่สามจากทางรายการ เป็นข่าวชาวตชด เราก็จะตระเวนไปดูเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับที่เป็นสาระ เป็นความรู้ต่อทางสังคมคนหมู่มากก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ยังติดตามเรื่องของโควิด จะโควิดสายพันธุ์ไหนก็ต้องให้ความสำคัญ คุมการระบาดให้ได้ ไม่ใช่ตัวนั้นก็ไม่ดีตัวนี้ก็น่ากลัวตัวไหนมาก็ต้องคุมให้อยู่ล่ะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ โรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือหมอดื้อ ชื่อท่านว่าหมอดื้อนะครับ ออกมาย้ำว่าถ้าปล่อยให้มีการระบาดลามไปเรื่อยๆแม้นไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศก็กลายพันธุ์เอง อย่ายอมให้มีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะมันไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชม จะกลายเป็นความล้มเหลวของการควบคุมโรคระบาดทั้งหมด ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา วาเรียหรือสายพันธุ์อินเดีย องค์การอนามัยโลกยกให้เป็นสายพันธุ์ที่ต้องระมัดระวังน่ากลัว อังกฤษจับตามองการครองสัดส่วนสูงอยู่ในขณะนี้ จากโครงสร้างที่จับได้แน่น ติดได้ง่าย หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดี และประกอบกับข้อมูลทางหลอดทดลองและระบาดวิทยา เป็นที่มาของการต้องให้ความสำคัญ ยอมรับว่าวัคซีน ที่เรามีอยู่ในขณะนี้ จะอย่างไร ไม่ต้องกังวล ว่าคุมได้ดีเท่าใด เพราะมีเท่านี้ ก็ฉีดเท่านี้ฉีดให้เร็วให้มากที่สุดและก็หยุด คนติดเชื้อให้เร็วที่สุด จากการตรวจคัดกรองที่เร็วแม่นยำและก็แยกแยะออกมาทันที ทุกคนต้องมีวินัยสูงสุด แม้นฉีดแล้วก็ตาม ถึงจะบอกได้เต็มที่ว่า มันไม่น่ากังวล มีข้อมูลประหนึ่งข่าวร้ายติดตามออกมาพบโควิดสายพันธุ์ดุตัวจริงจากแอฟริกาใต้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์หมอดื้อบอกว่าทุกคนต้องมีวินัยสูง อินเดียแอฟริกาใต้ถ้าระบาด มากกว่านี้แน่นอน สายไทยกำเนิดแน่ นักวิทยาศาสตร์ที่พบสายแอฟริกาในประเทศไทยเป็นทีมรามาธิบดีมหิดลซึ่งรวมกันกับอีกหลายสถาบัน เราเป็นที่รวมนานาชาติสายพันธุ์อังกฤษก็มีสายพันธุ์อินเดียแอฟริกามี รอแต่จะมีสายพันธุ์ไทยเองเนี่ย รักษาตัวนะครับ ตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูม ยังคงเป็นอาวุธสำคัญในการฝ่าวิกฤตร้าย ผ่าน ไปให้ได้ในครั้งนี้ ในแนวทางมาตรการป้องกันเป้าหมายสำคัญก็คือ ต้องหาคนติดเชื้อให้เร็วที่สุด หาเจอแล้วก็แยกตัวออกมา แยกตัวออกมาแล้วก็เจาะเลือดทันที คือหาหลักฐานการติดเชื้อโควิดไม่ว่าสายพันธุ์ใดก็ตาม เมื่อพบหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็น สายพันธุ์นอกสายพันธุ์ในสายพันธุ์ในเมืองสายพันธุ์นอกเมือง มาถึงข้อที่สองก็คือต้องแยกตัวออกมา แยกตัวออกจากกลุ่มนะครับ อย่าไปปล่อยเชื้อ แล้วหาว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ไม่ต้องไปเพาะให้เชื้อให้นานครับเชื้อตัวไหนก็ต้องแยกออกมาแล้ว เพื่อดูสัดส่วนของคนติดเชื้อว่ามีกลุ่มวัคซีนปัจจุบันอาจจะใช้ได้ผลไม่ได้ผลเต็มที่ ถ้าไม่ใช่สายพันธุ์ปกติ โครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือล้านความห่วงใย เพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกคน รับมือกับโควิด สิบเก้า โดยก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ส่งมอบชุด พี พี อี กว่า สี่แสนสองหมื่น ชุดนะครับไปให้คุณหมอนะครับแทบทุกโรงพยาบาลเลย นี่แหละครับล้านความห่วงใย วันนี้ก็จะมีกลุ่มนี้แหละ ออกมาทำงานเพื่อสังคมเพิ่มขึ้น ท่านก็ต้องป้องกันตัว อย่าประมาท หากเราป้องกันตัวดีที่สุดแล้วนะครับก็เป็นการช่วยคุณหมอได้อีก ทางหนึ่ง อย่างแน่นอนนะครับ มาถึงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งก็ เรื่องของโควิดนะครับแต่ว่า อยู่ในกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วเพื่อที่จะเปิดเรียนก่อนที่จะเปิดเรียนนี้ก็ ฉีดวัคซีนให้กับครูทั้งหมด นายวัลลภสุวรรณดี ประธานที่ปรึกษา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในฐานะที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของกทม.กรุงเทพมหานคร บอกว่าจะมีการเปิด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบกับสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาแต่ละแห่ง มีกำหนดเปิดภาคเรียนในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน ที่ประชุมจึงมอบหมายให้ทุกสำนักงานเขตประสานสถานศึกษาทุกแห่ง ทั้งภาครัฐภาคเอกชน รวมถึงสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ยกเว้นสถาบันกวดวิชา ให้สำรวจจำนวนครู จำนวนผู้สอน บุคลากรทางด้านการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในสถานศึกษาในแต่ละแห่ง ให้รวบรวมแจ้งไปยังสำนักอนามัย เพื่อจัดสรรและก็นัดหมายเข้ามาฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเปิดการศึกษานี้ มาถึงการป้องกันโรคลัมปีสกินในโคกระบือนะครับหลังจากที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักใน สามสิบหก จังหวัด ทำให้ป่วยกว่า เจ็ดพัน ตัว พร้อมส่งมอบเวชภัณฑ์ยาฆ่าแมลงและถังฉีดพ่นให้กับสหกรณ์ภาคกลาง สิบห้า แห่งที่ส่งนมให้อสค รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันโรคลัมปีสกิน อยู่ที่ฟาร์มโคนมประสิทธิภาพสูง องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอหมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ได้มอบเวชภัณฑ์ยาฆ่าแมลง และถังฉีดพ่นให้กับสหกรณ์ในเขตภาคกลางจำนวน สิบห้า แห่ง ถ้าพูดถึงเรื่องของนมวัวนะครับ ก็มีความสำคัญมาก เพราะเด็กๆต้องกินนมนะครับ วันนี้ องค์การส่งเสริมโคนม ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันต่อวันเนี่ย โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางมีสหกรณ์โคนมต้องส่งนมดิบทุกวัน มีเกษตรกรเลี้ยงโคนม สองพันสามร้อยแปดสิบ ราย มีโคทั้งหมดนะครับ หกแสน หกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ตัวนะครับ ถ้าป่วยมาก็ลำบากเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วครับต้องมาอุดรูรั่วตรงนี้ให้โดยเร็ว เรียกว่าโรคอุบัติใหม่ ในวัวควาย แถวบ้านเราก็มีนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของแมลง ที่มาตามคอกวัวคอกควายนะครับ เรื่องเห็บเรื่องยุง ปัจจุบันก็ได้มีการแพร่ระบาดของโรคนี้ไปสู่กระบือและ การสำรวจมีโคกระบือป่วยไปแล้วนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ตัว อ้าว ระมัดระวังช่วยกันนะครับ ส่งท้ายช่วงนี้ด้วยข่าวอุบัติเหตุ ร้อยตำรวจเอกสนิทโยธาวงศ์ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเสรภูมิ ได้รับแจ้งเหตุรถกระบะเฉี่ยวชนกับรถซาเล้ง เยื้องปากทางบ้านเมืองไพร ถนนสายร้อยเอ็ดไปยโสธร ตำบลกลาง อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ จึงรุด ออกไปตรวจสอบทันที ไปพบรถกระบะอิซูซุสีขาว ทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า สามหกห้าสาม จังหวัดยโสธร พลิกคว่ำเทกระจาด ข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายไปทั่ว ตรวจสอบมีผู้บาดเจ็บสามราย ชื่อคนขับนายสุวิทย์ชูรัตน์ ห้าสิบเจ็ด ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนผู้โดยสารที่นั่งข้าง คือนายพลอยชูรัตน์ เจ็ดสิบแปด ปี นะครับ ตำบลเมืองสิงห์ ยโสธร เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นอกจากนี้พบผู้โดยสารท้ายรถกระบะอีกสองคน คือนางหนูเพียรชูรัตน์ ห้าสิบสาม ปี และก็นางสาวธิดารัตน์ชูรัตน์ ยี่สิบสาม ปี ก็มีบาดแผลนะครับ ห่างกันไป ยี่สิบ เมตร ก็พบรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งให้การช่วยเหลือ ปฐมพยาบาล นำส่งโรงพยาบาลเสลภูมิอีกต่อไป อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อก็ขอให้ระมัดระวังอย่าประมาท ข่าวนี้ก็เป็นบทเรียนให้เราทุกคนการใช้รถใช้ถนน ต้องมีน้ำใจให้กันนะครับ จะนำสมุนไพรเหล่านี้มาเพาะมาเลี้ยง เพื่อศึกษาเพื่อทดลองค้นคว้า แม้กระทั่งบริษัทห้างร้านหรือโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับสมุนไพร ก็ต้องช่วยกัน ระดมสรรพกำลัง ได้เริ่มมีการปลูกสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบ ที่จะนำมาใช้ในการผลิต ทั้งการเพาะปลูก โดยบริษัทห้างร้านเองหรือส่งเสริมให้เกษตรกรเป็นผู้ปลูก แล้วก็นำไปส่งเขา มีการลักลอบขุดตามธรรมชาติก็มี ตามป่าตามเขา ขึ้นไปตัดขึ้นไปหาสมุนไพร ซึ่งเสี่ยงการสูญพันธุ์เป็นอย่างมาก ดังนั้น การเพาะพันธุ์และการขยายพันธุ์จึงมีความจำเป็น เป็นเรื่องเร่งด่วน สมอไทยนะครับ สมุนไพรที่เป็นสมุนไพรป่าอีกชนิดหนึ่งที่มีความนิยมในการใช้ โดยมีการเพาะขยายพันธุ์ สมอไทยเป็นพันธุ์ไม้เนื้อแข็ง เป็นไม้ที่ยืนต้นชนิดกลางถึงขนาดใหญ่ ต้องอาศัยระบบรากแก้ว การยึดเกาะ พยุงตัว ในการหาอาหาร ดังนั้นวิธีที่เหมาะสมการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ ก็คือการปลูกด้วยเพาะ การปลูกด้วยเมล็ดนั่นเอง เพียงอย่างเดียวครับ วิธีอื่นอาจจะไม่ได้ผลเท่า การเก็บสมอที่แก่จัดและก็ร่วงลงมาจากต้น ก็จะอยู่ในระหว่างเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม จากนั้นก็นำผลสมอที่ได้มาหมักไว้สัก สองสาม วัน เพื่อให้ส่วนเนื้อมันหลุดออกไปให้เหลือแต่เมล็ด ก็นำเมล็ดที่ได้นะครับมาล้างน้ำให้สะอาดตากแดดให้แห้งสัก สามสี่ วัน ระหว่างนั้นก็ให้เตรียมกระบะเพาะไว้ หรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ มีวัสดุสำหรับการเพาะ คือดินร่วนปนทรายขุยมะพร้าวแกลบดำ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป นำมาคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ใส่ถุงชำไว้ ราดน้ำรดน้ำ ก็เอาเมล็ดนี่แหละครับ มาปลูกมาเพาะลงไป ราดน้ำทิ้งไว้ ประมาณสองเดือนครับเมล็ดก็จะงอก และเมื่อต้นกล้าสมอมีความสูงประมาณห้าเซนติเมตร มีใบแท้ออกมาก็ย้าย ย้ายลงมาจากถุงเพาะถุงชำนะครับมาลงถุงชำครับทีนี้จากถุงเพาะมาลงถุงชำ ก็เลี้ยงต่อมาเรื่อยๆนะครับ ถึงเวลามาต้นมันโต เราค่อยเอาไปลงดินเอาไปปลูกอย่างถาวรอีกต่อไป เห็นไหมล่ะครับไม่ยากเลยนะครับ หรือท่านไม่อยากจะเพาะเองไม่อยากจะกล้าเองก็ต้องไปเดินตลาดต้นไม้ ไปดูนะฮะสมอนะครับนำมาปลูกไว้บ้างก็ดีเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีละ ที่สำคัญก็เป็นยานะครับแหมงานนี้ต้นสมอนี่ก็เข้ายาได้หลายอย่าง ฉะนั้นแล้วครับเรามีที่มีทางก็อย่าลืมปลูกไว้ให้ลูกให้หลานด้วย ต้นสมอครับผม รักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ